ลองเพลงให้ฟังกันดีกว่า ลองเพลงฟัง วอนหัวใจคนสวยให้ข้างบ้าน พ่อมี ลุงนาย คุณนาย คุณลุงนาย พ่อของเพื่อนสนิทเรามิน เป็นทอมแอนดี้เจอรี่เปล่า แกบอกว่าแกเปิดเพลงนี้เว้ย วอน เซ วอนจะเสกคาถามหา ละรวยวอนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ วอนสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเกทั้งแม่ค้าหางเล่ ทั้งที่อยู่โรง โอม จะเป่าคาถามหา อะไร หน้าธรรมชาติไม่ได้ศัลยกรรมและโบท็อก บอกก็ได้มั้ง ก็อยากจะทำอยู่แต่แพงเข็มตั้งเจ็ดแปดพันเก็บมากินเรื่องหลายมื้อจีปะ จะร้องจะจะร้องเพลงนี้แหละ อะไรนะวอนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก มันมีร้องตัวจากเนี้ยเพลงคาถามหานิยม ของ ของใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวอัดไม่ติดหนึ่งนาทีเดี๋ยวลองตามนะ คาถามหานิยม แล้วก็คาถา มหานิยม ทำไมอ่ะ
ณโอกาสบัดนี้ ท่านจะได้พบ
จะเป่าคาถามหาระรวย
วอนหัวใจคนสวยให้มาลง
คนสวยให้มาลง เสน่ห์
จะร้องเพลงตอนไหนหรือเปล่า
คนบุญ
อ๋ออันนี้มีเขาชอบตรงนี้
ทั้งสี่
เออดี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 มามามาเราจะร้องกัน
เมืองไทย
ภาวนา
คาถาทั้งสี่
พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ <laughs> คนบุญคือ นุน